โดยคณะวิทยากรมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมเป็นประธานจะให้ความรู้พวกเราในเรื่องของ จริยธรรม คุณธรรม เรื่องของ ศีลธรรม มนุษย์เราเนี่ยมันจะต้อง มีข้อบังคับเป็นกฎธรรมชาติ นักเรียนนั่งคุกเข่าพร้อมกันคุกเข่าพร้อมกันแล้วก็คุณครูกราบก็กราบพร้อมกัน พนมมือขึ้นลูกพนมมือขึ้นพร้อมกัน
คณะพระวิทยากร เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา ประธานในการอบรม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์
พิทยาคณะคุณครูจากโรงเรียน
ที่
ศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ แล้วก็สวัสดีลูกๆมักกะสันพิทยาลูกๆศรีอยุธยาทุกคน วันนี้ได้ฟังการรายงานนะคะเรื่องของโครงการ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนะคะไปใช้ต่อไป
ประเพณีที่งดงาม
โอกาสนี้นะคะก็ขอเปิดการอบรมโครงการคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำเพื่อถวายในหลวงของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลำดับต่อไปจะได้ส่งมอบรายชื่อนะครับทางพระอาจารย์ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดเชิญครับเป็นรายชื่อนักเรียนที่มาเข้าค่ายครับ โอเคกราบสามหนฟาบหนึ่งฟาบสองสาม อ้าวยกถวายพระอาจารย์ลูก สองมือ โอเคแหม กราบสามหนลูก
บ่ายวันนั้นไปเทศประเทศวันนั้นก็บอกเลยโยมอะไรที่โยมไม่ใช้แล้วนะเอาไปทิ้งที่วัดหน่อยเสียที่วัดอาตมามีคนเยอะมาเลี้ยงเขาไม่ไหวเอาเป็นพวก เสื้อผ้าเก่าก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าก็ได้เผื่อเขาซ่อมได้จะได้ไปขายก็จะได้เป็นรายได้ครับนั่นแหละลูกเป็นจุดแรกที่หลวงพ่อสงเคราะห์เขาโยมให้เลยนะให้ทั้งสายไฟให้ทั้งเสื้อผ้าให้ทั้งวิทยุเก่าๆทีวีเก่าๆเอามากันเต็มเลยแล้วเขาก็ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงพอขายได้เครื่องหนึ่ง300 500 พันแล้วแต่ขายได้ก็เป็นราย
เอาเลยเร็วเร็วเร็วเลยนั่นแหละตักเลย ใช้มือแข็งแรงจะใช้มือเลย ไปเลยเหรอ
ยืนเป็นคู่ไว้ลูกยืนเป็นคู่ไว้
อันนี้จะแจ้งตำรวจจับพระไหม ต้องถือว่าวันนี้ได้โอกาส ได้ทำความดีได้ทำบุญร่วมกันเอาไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำบุญแป๊บ เอ๊ะอาจารย์เขาแบ่งให้เด็กได้พาเที่ยวไหมเนี่ย คืออยากจะได้เด็กสัก20แดงเลย แดงผู้ชายแดงผู้หญิงนะ ขอเอารถออกมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กจะคลั่ง
ให้แบ่งเด็กเลย
แล้วไม่เต็ม
หลวงพ่อท่านให้แบ่งเด็กเลย
มันจะขาดว่าเด็กบางคนจะไม่ได้ไปเที่ยวชมวิวทิวไผ่
วันนี้เลย
ขอให้เอารถมาสัก3 คัน ขอเด็ก20ขอแค่20แล้วพรุ่งนี้เช้าให้100นะแล้วมันวันนี้จะครบกี่คน แบ่งเลย
แบ่งเลยไปวันนี้เลย
เรียนรู้ชนิดหนึ่ง เรื่องพฤกษาศาสตร์ ไป
ลุก หลวงพ่อท่านจะพาไปเองเลยครับ เอาไปเลยครับไปเลยครับเร็ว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 ไปเลยครับเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว เอา
แล้วก็ไปอาบน้ำลองชี้ที่ไหนหญ้าไหนหญ้า ต้นข้างหน้าเธออะไรใช่หญ้าป่ะ ต้นใหญ่นะใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม้ดอก อันนี้หญ้าดึงออกเลยสองคนเอา ดึงเลยเอา เฮ้ยเอาเก่งมาก ไปเทไปโยนข้างหลังลูก อันนี้จะถอนไหวไหมนี่ก็หญ้า เอามาในตรงนี้เร็ว นี่ดูก็หญ้าลูก นี่ก็หญ้า แบ่งมาในบ้าน ลูกเข้าไปในรถสองคนดิ นั่นแหละหญ้าทั้งนั้นเลยนั่นแหละ อาจารย์นำมา โน่นโน่นอันนี้เธอถือเนี่ยใช่หญ้าทั้งนั้นเลย อาจารย์ช่วยบอกด้วยอะไรหญ้า
อันนั้นไม่ใช่หญ้าค่ะ
ใช้วิจารณญาณให้ดีนะ เอ๊ะ ตรงนี้ยาก นั่นแหละยาก
ถ่ายผมก่อน
อันนั้นก็ใช่หญ้าลูก เอาละไอเสร็จแล้ว30 คนเสร็จตรงนี้แล้วไปอาบน้ำ อันนี้ก็ยาก เอาละ ไปโยนไม่ดีโยน ไปไหนลูกไปไหน
ดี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 ระวังระวังนีออน ระวังนีออน
ให้ช่วยเถอะฉันต้องมีคนช่วยคนนี้
มาเรียก
ทำไมมันหนักจัง
กองก่อน
หนักจริงอะไรจริง
ทำกองไว้เดี๋ยว ระวังระวัง
ระวังนีออนนะตอนเอาขึ้นอ่ะ
เอางี้ก่อน ทำแบบนี้จะไปทำ
ระวังลูกครับระวังระวัง
ระวังนีออนครับระวัง เวลาตอนอย่าทิ่มสูง
มีคนนี้
นี่
อะไรคนนึง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ที่กว้างเนาะ
กว้างมากเลย
ถึงว่าถ้าเดินคงจะ
ไม่มีคนเดินเสาร์ที่คนเยอะอาจจะเดินชนใช่ไหมฮะเสาร์อาทิตย์ก็ใช้รถครับ ถ้าบางคนชอบเดินกันเขาก็เดินนะ เดิน
ขึ้นไปเหรอไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อะไร
เหรอทำไมมีพิเศษ เดี๋ยวเรายังไม่ได้นำนั่นมาใช่ไหมเนี่ย ซอง ปัจจัยมาใส่
อาจารย์สุริพรก็ไป เข้าส่วนตัวแล้ว
ไม่ใช่
แบบที่คุณเป้ ครับ กับอาจารย์ที่
ใช่
ปุ๋ยเหรอ ที่เราทำเป็นปุ๋ย
เรามีบัวใช่ไหม ในจิ๋ว เราปีวิเวกเหรอ
เรื่องอาจารย์ช่วย
โหนี่แสดงว่าเราเสี่ยงเลยนะเนี่ย
เที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกเลยนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเดินได้
ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณมากนะครับนั่นแหละพระที่นำไปส่งที่
มาแล้ว